พอแล้ว
อะไรหรอ
มาวันเดียว
มันเป็นเพลงคริสต์มาส เต้นอย่างนี้แนวใหม่
ทีวีเลย
มันเลยคืนคริสต์มาสแล้วล่ะ
ขอ
ชอบ
เต้ชอบเลย
เนสดู slow ไหม
ตลกอะ มันได้ยินเสียงเพลงด้วยไหมไม่ได้ยิน
ของนี้เป็น slow
ทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ slow ไม่ได้ยินเสียง
slow มันจะได้ยินแบบ
เสียงแบบ ยืดอ่ะ
อ๋อ
slow แล้วเหมือนเหมือนสัตว์เลยอ่ะเหมือนกวางอ่ะเหมือนกวางอ่ะ
นี่ตัวเองเป็นกวางอยู่ตอนนี้
แย่ แย่มาก
เต้เอานี้แหละส่งให้คนจีน
ไม่เอานี้ไปดิ
แย่
จีนแม่ง dislike ออกมาเลย
หูกระดิก
หนูก็ปิดหนีไปเลย
ปิดหนี
เออ
จะเพลงกินเลยเขาปิด
ดูดิ
มาคนจีนเขาชอบของแปลก
เอวอะไรทุกอย่างนี่แหละ
เอวเอวเอว
ไปน้อยหัวล้อ
คนก็คนจีนเจ้าของแปลกไง
หัวเราะไม่มีเสียงนะ
แต่ไม่ได้ ลงไหนไงเขาไม่ดูเล่นไง
เดินกลับด้วย
เอาใหม่อ่ะ
ต้องชัตเตอร์ไม่ทัน